ก็สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง JJ Play นะครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับเกม blocktycoon นะครับผมก็ เมื่อต้นคลิปนะครับผมก่อนที่จะเปิดคลิปนะครับเราก็ได้ ทำสคริปต์การทำฟาร์มเห็ดที่ผมบอกจะแก้ตัวนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะเราลบตรงนี้ออกไปเลยนะเพราะว่าแบบนี้ สมบูรณ์แบบมากกว่านะครับผมก็คือ อันก่อนๆเนี่ยผมใช้พื้นที่เปลืองนะครับแต่อันเนี้ย เราไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเลยเนี่ย เรา ผลิตเห็ดได้เยอะมากนะครับถ้าเราจะทำเพิ่มไปอีกเราก็ทำได้ เนี่ยเราก็ทำบันไดขึ้นไปข้างบนก็ได้ ทีนี้นะครับผม เราใช้สูตรเดียวกันกับ เครื่องขุดตัวนี้นะ แต่ว่าเราใช้แถวยาว เนี่ยความจริงเครื่องขุดเราก็ทำแบบอันทางเห็ดได้แต่ว่า ไม่จำเป็นนะครับอันเห็ดคุ้มกว่าเนี่ยอันเห็ดจะทำแบบนี้ได้แต่ความจริงเนี่ย เห็ดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแค่ตรงนี้นะมันขึ้นตรงนี้ด้วยนะถ้าเราวางไว้ เพราะว่าต้นแบบอันที่เป็นเครื่องอันตัวเนี้ย เนี่ยเครื่องตัวเนี้ยมัน ครบทุกทิศเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้9ช่อง ถูกปะวะ6 3 6 7 8 ได้8ช่องนะครับ รวมตัว cluster มันก็ได้เป็น9นะครับ 9ช่อง แต่ว่าผลิตเห็ดได้8ช่อง แต่ว่าถ้าเราใช้วิธีเนี้ย มันก็ได้เรื่อยๆนะครับผม ก็ถ้าเราต้องการเงินเยอะๆ เราก็ turn ขึ้นไป ชั้นสูงๆไปเลย หรือไม่ก็ต่อด้านข้างครับ เอาให้เต็มตรงนี้เลยก็ได้ แล้วให้มันวิ่ง มาแบ่งแยกตรงนี้ครับ โดยที่ใช้ตัวนี้ครับ ใช้ตัว แบ่งแยกตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราซื้อมา นี่อธิบายซ้ำอีกทีกันคนทำลืมด้วยนะครับ เนี่ยสมมติเราวางนี้ใช่ไหม สีเขียวเนี่ยเป็นทางเข้านะครับผม ส่วน สีแดงเนี่ย ถ้าเราเอา item ที่เป็น item ที่มันวิ่งมาเนี่ย อย่างเช่นเห็ดม่วงเนี่ย ผมไปกด F มันก็จะขึ้น แล้วมันก็จะ คัดกรองแล้วก็ส่งมาให้เองนะครับผม เนี่ย วิธีเนี้ยมันจะช่วยเราได้ในการที่ว่า เรา เก็บของเก็บอะไรมันจะง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ผมแบ่งแยกเป็นแบบนี้ ผมเริ่มต้นที่อันแรกก็ให้แบ่งเป็น cluster เห็ดเลย เริ่มต้นมาก็แยก cluster เห็ดเสร็จปุ๊บก็เนี่ยไล่เห็ดตามสี มันมีทั้งหมด5สีนะ แดงม่วงฟ้าเหลืองเขียว โดยที่แต่ละอันเนี่ย มันต้องใช้ประมาณ4ชิ้นของเห็ดนะ มันถึงจะสร้างบล็อกพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเนี่ยกรองไปเรื่อยๆ ทีนี้เรายังชีวิตที่3อยู่ ถ้าเราได้ชีวิตที่6แล้ว นี่ ชีวิตที่6ใช้ตัวนี้ได้ครับ ท่อพวกเนี้ย มันจะ เหมือนแบบว่าส่งออกได้ดีกว่านะ เพราะว่ามันจะดองแล้วมันก็ ยัดทีเดียวเลย ผมถือว่าคุ้มนะ ในส่วนของการ ยัดข้อมูลเข้าไปตรงนี้มันจะช่วยเราได้เยอะมาก ทีนี้ ตอนนี้เงินเราขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเยอะแหละ เพราะว่าผมหมดไปกับ ทำเห็ดเนี่ย ไอตัว cluster ก็เสียไป100แล้ว ที่เราซื้อเป็นแปลงต้นแบบนะ เพื่อเอา cluster เห็ดมาขยาย เชื้อตัวนี้ แล้วเราก็เสียกับไอ้3 4 5 เครื่องนี้ไปเครื่องละ 50M 5 5 25 250 รวมแล้ว 350M ความเป็นจริงผมเกิดใหม่ได้แล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเงินถึง 300M แล้วเราจะ reset อีกครั้งหนึ่งครับ ดูซิว่าเราจะทำเงินได้เร็วขึ้นกว่าเดิมไหม ชีวิตที่4น่าจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะมี item ให้ผลิตเล่นเพิ่มอีก น่าจะเป็นอันนี้ เป็นตัวนี้ แพงอยู่นะ แพงอยู่ เพราะว่าราคา 250M ก็เดี๋ยวเจอกันครับผม รอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวพอได้ 300M แล้วเราจะ reset ชีวิตอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้เราจะ reset ไวหน่อยนะ เพราะว่าเราเคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งครับ เราต้องรีเรื่อยๆครับ จนชีวิตเราเยอะๆนั่นแหละเนาะ โอเคครับผม ไว้เจอกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้ก็ เงินได้ทะลุ 300M ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมได้ทดลองอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องทำทางให้เห็ดแล้วนะ ไม่งั้นเห็ดอ่ะมันจะ ไปออกันอยู่ตรงที่วิ่งแล้วมันไม่ครบ4ใช่ไหม แต่อันนี้ถ้ามันครบ4ปุ๊บนะ มันจะบีบทันทีเลยเห็นไหมเนี่ย แล้วมันก็จะได้ไอ้นี่มาเลย แล้วมันก็จะประหยัดพื้นที่เราด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราทำให้คล่องไปเลยนะครับ ต่อไปเราต้องแยกนิดนึงว่า บางจุดอ่ะ เราต้อง แยกคลัสเตอร์เห็ดไปเลย อาจจะต้องเพิ่มพื้นที่ขึ้นมานิดนึงเพื่อให้เป็นคลัสเตอร์เห็ดโดยเฉพาะ และไม่ให้มันชิดกับไอ้พวก5อันนี้ เพราะว่าถ้ามันชิด5อันนี้ปุ๊บอะ ข้อเสียมันคือเห็ดอะมันจะวิ่งเข้าตัวเรา เนี่ยเต็มเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะครับเราก็ได้รีเซ็ตชีวิตแล้ว พร้อมกัน ไปชีวิตที่4กันเลย ไปกัน โย เริ่มต้นใหม่ ขยันเริ่มเนาะ เป็นท้อ ขยันเริ่มต้นใหม่ อาชิบอาชิบ อาชิบโอเค แต่มันจะเร็วขึ้นนะ เท่าที่ผมสังเกตอะ เงินมันจะได้เร็วขึ้นแบบเร็วอะ เดี๋ยว สลับงานก่อน เดี๋ยวงง โอเค เก็บนี้ก่อน เราได้เตาเผามาแล้ว โอเค ทนอีกหน่อยครับ รอฉันรอเธออยู่ รอต่อไป อยู่ไม่ไหว คนเดียวเมื่อไม่มีเธอ ความหวังแตกต่าง มันเหมือนไม่มีโอกาสจะหายใจ ฉันไม่รู้จะอยู่ยังไง โอเค ทีนี้ก็ ทำ เร่งรอบครับ เร่งรอบรัวๆเลย วิ่งรอบกันไปรัวๆ ต้องการแค่200มันก็จะปั๊มเงินให้เราได้แล้ว ทีนี้ เดี๋ยวนะ เงินเราก็ยังไม่ได้ผลิตเร็วขนาดนั้น นี่ครับ มันจะได้ไอ้ตัวนี้อีกอันหนึ่งนะ เท่าที่ผม หาเจอ 10M ปลูกไม้สูงถึง5บล็อก ไม้ไผ่เหรอ ไม้ไผ่มันใช้กับอะไร มันเพิ่งมานะ ผมไม่เคยใช้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอเราวิจัยรอเลยครับ สักครู่สักครู่ ไม่ใช่อันนี้ อันไหนวะ อันธรรมดาแน่เลย นี่ไง นี่ไง บล็อกไม้ไผ่ จากไม้ไผ่ 4 อันจะกลายเป็นบล็อกไม้ไผ่ มีแค่อันนี้ใช่ไหม ไม่มีเผาใช่ไหม มาถึงก็เป็นเครื่องไอ้นี่เลย เป็นบล็อกไม้ไผ่ แค่นั้นเหรอ ไม่มีมากกว่านี้แล้วเหรอ จบที่บล็อกไม้ไผ่เลยครับ ก็คือบล็อกไม้ไผ่จะช่วยให้เราได้เงินทีละ 41,000 ก็ราคาพอๆกันกับเห็ดเลย แต่ว่า มันได้ทันที แสดงว่าทำเงินได้หลายทางนะ โอเคเราซื้อ ตัว ไอ้นี่ได้ละ เอาเลย ใจเย็นมานานต้องรีบหน่อยครับ EP นี้เดี๋ยวจะทำเหมือนเดิมครับ พอ ทำตรงเซตนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็จะจบคลิปนะครับผมก็ EP ต่อไปก็น่าจะนั่นแหละครับ EP ต่อไปจะเป็นการ พอทำถึงแปลงตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม ก่อนถึงฟาร์มเห็ดเราก็จะทำไม้ไผ่ แล้วเราก็ จะทำอันนี้ฟาร์มที่เป็น Aqua Stone นะครับ ก็น่าจะดีขึ้นเยอะ เราต้องประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ โอเค อันพวกนี้ไม่ต้องใช้ ต้นไผ่ก็ไม่ได้มีขึ้นอยู่ในระบบ แสดงว่า ไผ่เนี่ยน่าจะกินพื้นที่อยู่ เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้ โอเคครับผม งั้นทำต่อเนาะ เราจะทำ2แปลงก่อน โอเค เป็น2เครื่อง 2เครื่อง โดยมีตัวปั๊มอันนี้ เดี๋ยวเราจะต้องฟาร์มไอตัวหินไว้ ด้วยก่อน โอเค พอฟาร์มตัวหินไว้แล้วมันจะสะดวกเราหน่อย ปึ๊บ โอเค เพราะเราต้องใช้หินเยอะ เราเลยต้องปั๊มจำนวนหิน โอเค ทีนี้ ซื้อทางตรงกี่อันวะเนี่ย 1 2 3 4 ใช้5อัน 5 อันก็250แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ตัวเงินเหมือนจะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ ประมาณนี้ครับ เริ่มต้นเราต้องใช้ความเข้าใจของตัวเกมก่อนนะ ถ้าเราไม่เข้าใจเลยเนี่ย มาเล่นเนี่ย ชีวิตที่4นี่คือกว่าจะถึงคือนานมากเลยนะ แต่อย่างของผมคือผมเล่นจนรู้แหละว่า อ๋อ มันต้องประมาณนี้นะ อะไรอย่างนี้ เราเลยต้องใช้ความสามารถของเรานิดนึง โอเค ทีนี้ ใช้ตัวเฉียง4ตัว ไม่ได้ ต้องรอก่อน ต้องผลิตเตา ต้องผลิตเตาเรื่อยๆดีกว่า Shopee อะไรวะ ขายของเฉย โอเค จะร้อยเร็ว จะร้อยเร็ว เอื้อ เอื้อ ร้อย โอเค เสร็จ อันนี้โครงสร้างพื้นฐานเสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็จะได้เงิน2ทางละ ทีนี้ ต้องซื้ออีกเครื่อง 1 2 3 4 อีก 400 รวมกับอีก4อันเป็น 600 ครับ ก็จะผลิตได้อีก4เครื่อง ซื้อรอเลย 4 เครื่อง 400 ไม่ได้ รอก่อน ความจริงเราทำเยอะๆก็ได้นะ แต่ว่า อย่าลืมนะครับ เพราะเมื่อเราปั๊มไปเยอะๆปุ๊บ เราต้องทำอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไร่ตัวนี้ ฟาร์มเห็ด แล้วก็อควาสโตน มีต้นไผ่ต่างหากด้วย ผมยังใช้ไม่เป็นเลย เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ราคา 10.4M ต่ออันนะ ไม่ใช่นี่เลยนะ โอ้ แพงแน่ บอกเลย โอเค เราได้ 4 อัน จบ ตั้งรอไว้ก่อน โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ซื้อตัวเฉียงรอไว้เลย 200 เร็ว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  โอเค ทุบรอเลย เพราะว่าเราต้องรอตัวไอ้นี่อีก เขาเรียกอะไรนะ ตัวแบ่ง ตัว stacker ที่เป็น กระจายข้อมูลนะ ตอนนี้เราก็ทำได้ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ตรงไป โอเค พื้นฐานเหมือนเดิมครับผม จะทำย้ำๆทุก EP นะ เพื่อที่คนมาเล่นใหม่น่าจะเข้าใจเงื่อนไขมันมากขึ้นนะครับ ตัวเงินมันจะเพิ่มขึ้นแบบว่าทวีคูณเรื่อยๆนะ ถ้าเราเข้าใจเงื่อนไขมัน เราก็ทำได้เรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้รอไว้อีก อย่างละ2โอเคครับผม ทีนี้ก็เสร็จไปอีกแผงหนึ่ง ต่อไปครับ รอเงินทั้งหมด 2,000 ถูกปะวะ 2,000 แหละ ใช้ตัวแยกอะ ตัวแยก 2 ตัว จาก 1 เป็น 3 ครับ เรารอได้ตอนนี้ ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ เมื่อได้ 1,000 แล้วทำเลยนะครับ เราจะไม่รอนะ เพราะว่า เมื่อได้แล้วทำเลยเนี่ย มันจะทำให้เราได้ของเลยทันที มันจะรวดเร็วขึ้น โอ้ พลาด ไม่เป็นไร เก็บอันนี้รอก่อน ผมเพิ่งนึกออกว่ามันต้องเพิ่มไปอีก1ช่อง ไม่เป็นไร เราซื้อ stacker รอไว้ก่อน โอเค เก็บอันนี้ไว้ ให้มันหยุดผลิต ไม่งั้นมันจะ เสียเวลานะครับ โอเค อันนี้มานี่ อันนี้มานี่ อันนี้ ตรงตรง แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็ ซื้ออีก3ตัว โอเค จบที่ตรงนี้ ต้องซื้ออีก1ถ้างั้น เลี้ยวตรง นี้ นี่ นี่ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ อุ้ย เลี้ยว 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 โอเค เสร็จปุ๊บ เอาเครื่องวาง โอเค ต่อไป เริ่มเปิดทำงาน โอเค จะได้เป็น3เครื่อง <coughs> ต้องขยับแผงออกไปด้านหน้า เดี๋ยวรอสักครู่ นิดนึง นิดนึง โอเคครับผมได้ 1,000 แล้ว ซื้อเจ้าตัวแยกสสารก่อนเลย หยุดมันตรงนี้ก่อน โอเค ทุบ2เครื่องนี้ ทุบอันนี้ ทุบอันนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็ทางตรงเพิ่มไป เลย เลยไปแล้ว โอเค ซื้อเผื่อไว้ยังไงก็ต้องใช้ครับ ทางตรงเนี่ย โอเค นี่ก็เลื่อนตัวนี้ออกมา เลื่อนออกมา จึ๊บจึ๊บโอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ส่งต่อ โอเค ก็ครบเซตของมันแล้วนะ ณ ตอนนี้ ต่อไปนะครับที่ต้องใช้ ตัวเงินมันขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ตรงนี้ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะมันจะยื้อนานเกินไป ก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ระหว่างการเดินทางที่เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่อีกของเราก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ บายปี บ๊ายบาย